เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่วางไว้ คุณอาจจะไปถึงได้ด้วยตัวเอง แต่คุณต้องผ่านบททดสอบอันหนักหน่วง ความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บปวด และความท้อแท้ครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะไปได้ถึงจุดหมาย จะดีกว่าไหม ถ้ามีเทรนเนอร์มืออาชีพมาช่วยฟิตพอร์ตให้ผลกำไร firm ได้ไม่ยาก มาฟิตความพร้อมเรื่องการลงทุนกับเรา เทรนเนอร์ความฟิต เทรนชีวิตการลงทุน พบกับ สิบสอง กูรูจากบล็อกและเพจชื่อดัง ที่จะมาแชร์ประสบการณ์และทัศนคติในการลงทุน สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ Better Trade สองพันสิบหก Investment Fit You ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์ไบเทคบางนา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท efinanceThai ดอท คอม
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ หก ตุลาคม ราคาหุ้นพุ่งทำ all time high ต่อเนื่อง พร้อมกับมีแรงซื้อหนาแน่นเข้ามาสนับสนุน ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้ เปิดบวกแรงทันทีที่ สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ ก่อนจะบวกต่อขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ ซึ่งเป็น all time high ใหม่ ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นติดท็อป สิบ ของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดบนกระดานหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชน หรือว่า SPRC ทำธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน และผลิตภัณฑ์ตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี เพิ่งจะเข้าเทรดบนหุ้นไทยเมื่อเดือนธันวาคมปีก่อน SPRC เข้าเทรดแบบไม่ค่อยประทับใจมากนัก เนื่องจากราคาเปิดต่ำกว่าราคาจองที่ เก้า บาท เพราะผลการดำเนินงานก่อนเข้าตลาดยังคงขาดทุนอยู่กว่า หกร้อย ล้านบาท ก่อนที่ราคาจะกลับมายืนเหนือจองได้อย่างแข็งแกร่ง หลังประกาศงบในปี ห้าแปด พลิกกลับมีกำไรสุทธิสูงถึง แปดพัน ล้านบาท เนื่องจากค่าการกลั่นเพิ่มขึ้น และขาดทุนสต็อกลดลง พร้อมกับประกาศจ่ายปันผลอีกหุ้นละ ยี่สิบหก สตางค์ สำหรับงบครึ่งแรกของปีนี้ทำกำไรสุทธิไปได้ราว สี่พันแปดร้อย ล้านบาท และจ่ายปันผลหุ้นละ ห้าสิบสาม สตางค์ หรือคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ ราคาหุ้น SPRC ที่ดีดตัวขึ้นมาแรงในรอบนี้ สวนทางกับค่าการกลั่นที่ปรับตัวลง เหลือราว ห้า เหรียญต่อบาร์เรล แต่นับว่าหุ้นยังคงน่าสนใจด้วยประเด็นการจ่ายเงินปันผล บล.กรุงศรีระบุว่า SPRC ไม่มีแผนการลงทุนเพิ่มเติมในอีก สอง ปีข้างหน้า จึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเพิ่มอัตราจ่ายเงินปันผลจากเดิมที่ไม่ต่ำกว่าร้อยละ ห้าสิบ เพื่อหนุนให้ อาร์ โอ อี อยู่ในระดับสูงที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ราคาหุ้นในปัจจุบันถือว่าเกินมูลค่าเหมาะสมที่นักวิเคราะห์ให้ไว้สูงสุดที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ไปแล้ว ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุล แนะเก็งกำไรหุ้น SPRC ในกรอบแนวรับแนวต้านที่ สิบสอง และ สิบสาม บาทตามลำดับ หากราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สิบสาม บาท เป็นจังหวะของการขายทำกำไรออกไปก่อน เพื่อรอซื้อคืนเก็งกำไรอีกครั้ง เมื่อราคาย่อตัวลงมาที่แนวรับ สิบสอง บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์